I'm a good student.
I'm a good student.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Everyday English
Oh yeah.
ทิปงงหรือเปล่าครับ
ไม่งงค่ะ
<laughs> วันนี้อดัมอยู่กับครูทิพย์นะครับ ก็เป็นครูที่เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ
ค่ะ
ให้ทิพย์แนะนำตัวเองนะครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทิปนะคะ ก็เป็นครูสอนที่สถาบัน Hollywood Learning Center ของโรงเรียนอดัมนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็รับผิดชอบอยู่ 2 คอร์สนะคะ ก็คือคอร์สงูปลาปลาแล้วก็คอร์ส Grammar and Writing นะคะ
โอเค วันนี้อดัมอยากจะพูดถึงสิ่งที่เขาเรียกว่า trending topics หรือประเด็นที่กำลังเป็นกระแสใน Facebook นะครับ ถ้าคุณเข้าไปใน news feed ของคุณนะครับ ก็คือที่มันมีแว่นขยายนะครับ ที่มันมี magnifying glass มันก็จะมีมันก็ที่เรา search นั่นแหละนะครับ แล้วก็มันจะมีประเด็นที่กำลังเป็นกระแสมากที่สุดในโลกในขณะนั้นนะครับ อันดับหนึ่งเมื่อวานนะครับ The number one trending topic on Facebook yesterday was <gasps> บิวมากนะครับ บิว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 
บิวมาก
oh David Beckham turned 41. Oh my gosh. He seems older than that.
ไม่นะ I don't think so.
Well, I mean, he looks very handsome, obviously.
อาจารย์อดัมคะ เมื่อวานนี้วันเกิดแบ็คแฮมนะคะ ยังเป็นวันเกิดทิพย์อีกด้วยนะ อดัมรู้หรือ
<gasps> Oh, I did know because I actually wrote happy birthday on your wall, okay?
เปล่า <laughs> Thank you. So yesterday was also my birthday and I just turned 27.
<laughs> ทำไมต้องแบบลังเล 20 เหมือน
เพราะว่า
บอกความจริงหรือเปล่าครับ
บอกความจริงค่ะ ไม่โกหก
Are you telling the truth?
ใช่แล้ว
Okay, so she is 27. I'm actually 31, so I'm 10 years younger than David Beckham. Anyway, let's go back to his Facebook page and see what he posted on his 41st birthday.
โอเคค่ะ
Okay, he said, "As the night comes to a close, I wanted to thank everyone for the birthday wishes I received and also this delicious caterpillar cake the kids gave me tonight." โอเค เดี๋ยวเรามาแปลทีละส่วนนะครับ As the night comes to a close.
ค่ะตรงนี้นะคะ comes to a close ก็คือมันกำลังจะหมดลงไปนะคะ คือในขณะที่ค่ำคืนนี้เนี่ยจะหมดลงไป as ก็คือในขณะที่นะคะเนี่ย
As ใช่ครับ อันนี้น่าสนใจนะครับคำว่า as ก็ออกเสียงว่า az As ถ้าเราพูดว่า as ก็กลายเป็นคำว่า ass ก็คือ ass ซึ่งแปลว่าก้นหรือจริงๆแล้ว ตูด
<laughs>
<laughs> Okay, so that is as the night comes to a close.
ค่ะ
ต่อไปก็บอกว่า I wanted สังเกตสำเนียงของอดัมนะครับ ตัว T หายไป wanted แต่ถ้าชัดก็ wanted wanted.
ค่ะ
Okay, I wanted to thank everyone for the birthday wishes I received.
ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรวันเกิดที่ทุกคนเนี่ยมาอวยพรให้เขานะคะ
สังเกตครับคำว่า wish นะครับเติม es ก็เติมพยางค์ด้วย wishes wishes ก็จะเหมือนเติม
Wishes
iz wishes wishes โอเค
อือฮึ
I receive ก็ได้รับนั่นเองครับ and also this delicious caterpillar cake the kids gave me tonight.
แล้วผมก็ยังขอขอบคุณเค้กรูปหนอนผีเสื้อที่แสนอร่อยชิ้นนี้นะคะ ที่ลูกๆเนี่ยได้ทำให้เขานะคะ
คำว่า caterpillar อย่างที่ทิปบอกนะครับก็คือคำว่าหนอนผีเสื้อนะครับ แล้วก็ยังมีคำว่า
ค่ะ
delicious ที่แปลว่าอร่อยนะครับ หรือแสนอร่อยนั่นแหละครับสังเกตการออกเสียงครับ
ใช่ ค่ะ
delicious
delicious
delicious นะครับ
ดังนั้นมันเป็นเสียงชอฉิงมากกว่าจะเป็นชอช้างใช่ไหมคะอดัม
ใช่ครับ ถ้าเป็น cheers อย่างเงี้ยก็จะเข้าใจนะครับ แต่ว่าที่ถูกต้องชัดเป๊ะเวอร์ก็คือ delicious ก็จะออกเสียงเหมือน sh e s shus หรือ sh e s ก็ได้ shus shus delicious or delicious.
ค่ะสังเกตจากภาพนะคะ บนเค้กเนี่ยมีเทียนปักอยู่แค่ 4 แท่งเท่านั้นเอง Why are there only four candles on the cake, Adam?
Well, I think it's because he's 40 years old and each candle is probably a representation of one decade or 10 years. What's a decade in Thai?
ทศะใช่ไหมทศะคือ 10 นะคะ ทศวรรษ
ทศวรรษนะครับ ก็จะมีทศวรรษ
ทศวรรษ
decade แล้วก็มีศตวรรษก็คือ
century
century, right?
ค่ะ
Century โอเค ก็คำแรกที่ต้องพูดถึงแน่นอนนะครับ ก็คือวันเกิดนะครับ ก็คือ birthday นะฮะไม่ใช่ birthday แล้วนะครับ จริงๆ ถ้าจะออกเสียงชัดนะครับ ถามทิปนะครับวันเกิดนั้นมันต้องออกเสียงยังไงครับ
ค่ะ ก่อนจะออกเสียงนะคะ ตรงนี้เราต้องมาดูการสะกดก่อน ซึ่ง bird เนี่ยมันคือ bird ที่จะแปลว่านก แต่ตรงเนี้ย
อ๋อวันนกนะครับ สุขสันต์วันนกนะครับ Happy birthday
ใช่ค่ะ นก ตรงนี้นะคะมันคือ birth
Birth.
Birth. Birth.
ที่แปลว่าเกิดมันคือ birth ซึ่งเสียง th นะคะ
อ๋อ
มันออกมาได้ด้วยการที่เราเนี่ยเอาลิ้นออกมาระหว่างฟัน แล้วก็พ่นลมออกมา th
The
มันก็จะเป็น birth birthday birthday ไม่ใช่ birthday
birthday birth birthday birthday birthday.
ค่ะ
Birthday, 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 birth.
Day โอเค
ค่ะ
ยังไงก็นั่นคือโพสต์ของ David Beckham. He's got, oh my goodness เขามีผู้ตามนะครับ หรือผู้กดไลค์เพจของเขา5ล้าน4แสนคนนะครับอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ 5 ล้านนะครับ 50 ล้าน 54 ล้านคน
54
โอ้โหเยอะมากนะครับ
เยอะมาก
54 million people ก็จริงๆ ไม่แปลกใจนะครับ เขาก็เป็นคนที่ดังระดับโลกเลยทีเดียวนะครับ
มากๆ ที่เขาได้ไลค์เยอะขนาดนี้นะคะอดัมมันเป็นเพราะว่าหนึ่งเขาหล่อ แล้วก็สองเนี่ยเขาเป็นนักฟุตบอล
<laughs> Yes, he's a soccer player. Oh, first, he's very handsome, right?
Yeah.
Very good looking. อาจจะสู้อดัมไม่ได้ โอ้โหอดัมก็
<laughs>
ฝันไปเถอะฮะ
สู้ไม่ได้จริงๆค่ะหมายถึงอดัมสู้เขาไม่ได้
<laughs> อดัมสู้เขาไม่ได้แน่นอนนะครับก็แบบอันดับหนึ่งของโลกเลยฮะ แล้วก็มีอะไรนะ อันที่สองเมื่อกี้เป็น
เป็นนักฟุตบอล
Okay, he's a
ระดับโลก
football player or a soccer player. โอเค หมดเวลาแล้วสำหรับรายการเอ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  Everyday English เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
How was your weekend?
How was your weekend?
How was your weekend?
How do you how what oh how was your weekend? How was your weekend? อันนี้ก็ถ้าจะพูดแบบด้วยตัว K ก็ได้ weekend แต่ว่ารู้สึกว่าส่วนใหญ่ในภาษาพูดจะกลายเป็นกอไก่แบบ weekend. How was your weekend?
Weekend.
How was your weekend? How was your weekend? สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา